ตัวท็อปมาแล้ว สี่ ประตูเกียร์ออโต้ราคาไม่แรงกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max Hi-Lander ตัว M ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ สวยๆ เลยมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ smart key มีมาให้ได้ สี่ ประตูไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ท้ายของคันนี้สวยๆ เลยมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะ แล้วประกันเลยว่าไม่เคยชนไม่จมน้ำไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน ภายในบอกเลยว่าสวยมากนะคะ สภาพนางฟ้าเลยกว้างๆนะคะ ได้เบาะหนังสภาพดีเดิมไม่มีขาดนะ คันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวานะคะ เกียร์ออโต้มี push start มาให้ด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมที่เสน่ห์รถบ้านรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโล โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ คันนี้เอาไปเลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครไม่ทักเพจเข้ามาไม่ได้ราคานี้นะคะสำหรับใครที่สนใจ สี่ ประตูเกียร์ออโต้สวยๆคันนี้นะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาทักแชทเข้ามาได้เลย